สวัสดีครับ วันนี้ผมมีปั๊ม บาดาลนะครับ AC/DC หรือว่าเรียกกันอีกอย่างหนึ่งคือปั๊มไฮบริดนะฮะ จะมาแนะนำครับตัวนี้จะเป็นไฟ 2,200 วัตต์นะฮะปั๊ม KAISER ตัวนี้เลือกใช้งานได้ 4 แบบนะฮะแบบแรกก็คือแบบโซลาร์เซลล์ก็คือไฟ DC นะฮะแบบที่ 2 ก็คือไฟ AC คือไฟบ้านทั่วไปนะฮะและแบบที่ 3 ก็คือแบบไฮบริดคือใช้ไฟแบบเต็มกำลังนะฮะแล้วแบบที่ 4 ใช้แบบประหยัดและสามารถตั้งค่าการใช้งานของไฟ AC ได้แล้วก็กล่องตัวนี้นะฮะเป็นกล่องแบบดิจิตอลนะครับบอกค่าไฟ AC DC แล้วก็ความเร็วรอบของตัวมอเตอร์ตัวนี้ได้นะแล้วก็สามารถปรับปริมาณน้ำหรือความเร็วรอบของตัวเครื่องของปั๊มบาดาล AC/DC ตัวนี้ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในของกล่องตัวนี้ว่ามีอะไรมั่งนะฮะ อุปกรณ์ของตัวปั๊มนะครับที่แถมมาก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ต่อ กับสายไฟนะครับเพิ่มความยาวของสายไฟของไอ้ปั๊มบาดาล AC/DC ตัวนี้นะ จะต่อเป็นสายไฟเส้นนี้นะแล้วก็ตัวกล่องนะครับเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันว่ามีอะไรมั่งนะ อุปกรณ์ สำหรับช่องต่อนะฮะ จะเป็นขั้วต่อไอ้ขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะ ตัวบวกจะเป็นไอ้ลักษณะตัวปลั๊กที่ไว้สำหรับเสียบนะฮะ มันจะมีไอ้อุปกรณ์สำหรับการ ย้ำสายไฟกับไอ้ตัว ที่มาจากตัวปั๊มบาดาล นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวที่ต่อกับไอ้ลูกลอยนะจะเป็นตัวนี้ แล้วก็จะมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นไอ้ที่ อุปกรณ์ที่มันต่อจากไอ้ตัวปั๊มบาดาล โดยตรงนะฮะจะเป็นตัวนี้แล้วก็ไฟเข้าของ AC จะเป็นตัวนี้เป็นไฟบ้านนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อสายไฟเข้ากับตัวกล่อง control กันนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อ ไอ้ตัวปลั๊กจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบครับ ขั้วอันนี้ตัวนี้จะเป็นขั้วลบนะ เพราะมันจะต้องต่อกับขั้วบวก มันจะเสียบอยู่ลักษณะนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้างในมันก็จะมีอุปกรณ์ที่กันคายนะแล้วก็ล็อกสายไฟนะ แล้วก็จะมีตัวล็อกแกนอีกต่างหากนะอยู่ข้างใน ตัวนี้จะจ้ำกับสายไฟนะ ถ้าจ้ำจับสายไฟแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะ ตัวนี้ จ้ำแล้ว สิ่งที่มีก็คือครีมไอ้ย้ำสายไฟนะหรือว่าครีมทั่วไปก็ได้ ให้มันย้ำสายไฟได้นะ แล้วเราก็เสียบเข้าไป เสียบอันดับแรกก็ต้องเสียบอันนี้ก่อน ตามด้วยสีดำนะ ตามด้วยยางลูกยางนะ กันลื่น แล้วก็เสียบเข้าไปครับ ให้มันล็อกได้อย่างนี้นะ มันจะแน่นเลย อันนี้ก็ทำให้มันอยู่ตรงล็อกของมันมันจะมีล็อกของมันแล้วเราก็หมุนเข้าไปได้เลย หมุนให้แน่นนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่แน่นมันจะขึ้นโค้ด43นะ พอแน่นแล้วเราก็สามารถเสียบได้ใช้ได้เลยนะ ตัวขั้ว บวกตัวนี้ก็เหมือนกันนะ เราก็แกะออกมาเหมือนกัน การต่อก็เหมือนกันนะ เราสมมุติว่าเราย้ำเสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปให้มันดังแก๊กแล้วก็เราก็ใส่ตาม เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเสียบใช้งานนะ นี่ครับที่ต่อเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะ เห็นไหมครับถ้าสายไฟไม่ครบระบบมันจะขึ้นโค้ด43เราจะมาต่อสายไฟเข้ากับตัวปลั๊กนะฮะ จากไอตัวปั๊มบาดาลนะ มันจะมีอยู่3สีนะมันก็ไอแต่ละสีเนี่ยมันจะมีชื่อบอกอยู่นะ เราไม่ต้องกลัวหลงนะว่า เราจะใส่ผิดหรือใส่ถูกนะครับมันจะมีตามชื่อมันเลยครับเนี่ย มันจะมี PE ตัวหนึ่งครับเป็นเส้นกาวตัวนี้เราก็ต้องต่อต่างหาก แต่เราอาจจะไม่ได้ต่ออันนี้มันมี3สายแล้วก็ต่อ3สายนะ คือถ้ากลัวหลงเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเสียบไปก่อนถ้าตรงล็อกมันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็หมุนได้ ตัว U จะเป็นตัวที่อยู่บนสุดนะฮะตัว U ตัวสีดำ แล้วก็ใส่เลย แล้วก็คลายกัน แล้วก็ล็อก มาดูตัวถัดไปครับตัว V จะเป็นสีน้ำตาลนะตัวสีน้ำตาลมันจะอยู่ไอ้ซ้ายสุดนะซ้ายสุด แล้วก็ใส่ซ้ายสุด ก็ W นะ W ตามชื่อมันนี่ชื่อสีฟ้า เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้ เราก็เอาตัวล็อกชั้นแรกนะหมุนมัน ครับเรามาต่ออุปกรณ์ลูกลอยนะฮะ ก็คือตัวเนี้ย มันจะมีอยู่ไอตัวเมียนะฮะ เห็นไหมครับมันจะมีร่องอยู่ สังเกตง่ายๆก็คือเราเสียบดูปุ๊บมันเป็นอยู่ลักษณะนี้นะ พอลักษณะนี้ปุ๊บมันชื่อไหนสมมุติว่าเส้นสีดำเนี่ยมันเป็นตัวคอมตัวนี้ เราก็เสียบเข้าเลย แล้วก็ล็อก TL สมมติว่า TL เนี่ยมันเป็นไอ้สีน้ำไอ้สีเทาตัวนี้ สีเทาออกขาวๆเนี่ยนะ มันอยู่ไอ้ข้างล่างกับตัวสีดำเนี่ย แล้วก็ใส่เลย ไอ้ตัวนี้ผมทำให้ดูเฉยๆว่า ไอ้ สมมติว่าตัวคอมชื่อคอมเนี่ยมันลูกลอยเนี่ยมันชื่อสี มันเป็นเส้นสีดำแล้วก็ใช้เส้นสีดำอะ อันนี้ผมสมมติขึ้นมาเฉยๆนะ ถ้าลูกลอยของลูกค้าเป็นสีสมมติว่าตัวคอมเนี่ยมันเป็นเส้นสีน้ำเงินลูกค้าต้องใช้เส้นสีน้ำเงินนะ ไอ้มันจะมีไอ้ตัวด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นไอ้ WEL นะฮะแล้วก็สมมุติว่ามันเป็นเส้นสีฟ้าเราก็ใส่เส้นสีฟ้าไป เส้นสุดท้ายก็คือเนี่ย TH แล้วก็ใส่ TH ไป ถ้าสมมุติว่าปั๊มบาดาลของลูกค้าเนี่ย ไอ้ลูกลอยเนี่ยของลูกค้าเนี่ยจะมีสมมุติว่ามีอยู่3เส้น ถ้าชื่อมันมีอยู่3ชื่อก็คือใส่แค่3ชื่อนะ มันก็จะใช้ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ สีดำก็จะเป็นคอมนะมันก็จะเสียบได้พอดีนะฮะ เสียบได้พอดีแล้วก็หมุนล็อก นี่ เราจะมาต่ออุปกรณ์ไอ้ต่อสายไฟนะฮะ ตัวปลั๊ก ของ AC นะไฟบ้านเข้ากับตัวกล่อง control นะฮะ มันจะมีล็อกอยู่นะฮะ ล็อก เราลองเสียบดู เสียบได้อย่างนี้ก็คือมันตรงล็อกนะฮะ ที่มันขันน็อตได้ เราก็มาดูว่า ลายเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนสุดนะลายอยู่ข้างบนสุดจะเป็นตัวนี้ลาย ที่จริงลายหรือว่าสายไฟของไฟบ้านเนี่ยเราจะเอาเส้นไหนก็ได้ เส้นสีน้ำเงินหรือเส้นสีน้ำตาลก็ได้เหมือนกันนะ แต่แค่อย่าเอาไปใส่ไอ้เส้นกาวแค่นั้นนะครับใส่เส้นกาวแล้วมันจะเปิดไม่ติด ลายเสร็จแล้วตามด้วยนิวตันนะฮะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะมันก็จะมีเส้นหนึ่งสำหรับกาวนะที่เราต้องใช้แต่พอดีว่าสายไฟนี้มันเป็น สายไฟ2เส้นนะ แล้วก็หมุนล็อกนะครับ ก็คือเราก็เสียบ เนี่ยแบบนี้ก็คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับไอตัวปั๊มบาดาล DC AC ตัวนี้นะ ว่าน้ำมันจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยมันจะมีปุ่ม on off นะฮะเรากดทีเดียวนี่ตอนนี้เรากำลังใช้พลังงานแสงอาทิตย์อยู่ครับโซลาร์เซลล์ มันจะมีโวลต์บอกนะว่าทั้งหมดกี่โวลต์ รอบเท่าไหร่ครับอันนี้เรายังไม่ได้ต่อ AC นะมันเลยไม่มีโวลต์บอก ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4:11 น.นะ มันก็จะอยู่ที่ 1,500 รอบนะ แต่เริ่มจะไม่ค่อยมีนะ แต่ปั๊มยังทำงานได้ แล้วเราจะมาดูไฟผสมนะ ตอนนี้กำลังใช้ไฟ แผงโซลาร์เซลล์นะฮะกับไฟ AC นะจากไฟบ้านนะ ตัวบนนี้จะเป็นไฟแผงโซลาร์เซลล์นะ ทั้งหมดอยู่ที่250กว่าโวลต์นะ260ละ ตัวล่างก็จะเป็นไฟ AC นะครับ208โวลต์นะ ก็คือมันถัวเฉลี่ยกันนะ ตัวล่างจะเป็นรอบแล้วเรากดทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะบอกแอมป์ครับแอมป์ของแผงโซลาร์เซลล์ 1.8 ของไฟ AC ก็จะอยู่ที่ 9.4 นะ กดอีกทีนึงกดที่สวิตช์เนี่ย ก็จะบอกไอวัตต์นะฮะ วัตต์ของแผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็ 480 ของไฟ AC อยู่ที่ 1,900 นะ อันนี้ก็จะเป็นโวลต์เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับรอบนะฮะ ก็คือรอบตัวนี้สูงสุดมันอยู่ที่ 3,800 นะฮะรอบ 3,800 นะ กดลงทีนึงมันก็จะลบทีละ100รอบนะฮะ เราอยากลบ เราจะอยากจะใช้อยู่ประมาณสัก 1,000 รอบ เราก็จะปรับลง 1,000 รอบ 1,000 รอบนะฮะ แล้วรอสักพักหนึ่งปั๊มก็จะกล่องมันก็จะไป control ปั๊มว่าให้หมุนที่1,000 รอบนะอะไรเงี้ย สังเกตปั๊มดูครับมันจะเริ่มทำงานช้าลง แล้วเราจะปรับให้มันวน พอปรับอยู่ที่ 2,500 รอบนะ เราจะใช้ 2,500 รอบปุ๊บ รอเครื่องมันทำคำนวณแป๊บหนึ่งครับเราจะส่งสัญญาณไปให้ตัวปั๊มบาดาล รอบเครื่องก็จะเพิ่มขึ้น ค่อยๆเพิ่มนะ ขยับทีละนิดนะครับมัน 1,500 นะ 1,600 ครับ 1,700 1,800 นะ 1,900 ปั๊มเริ่มทำงาน ดีขึ้นนะ ถ้าแดดมันแรงกว่านี้อีกหน่อยนึงครับไอ้ปั๊มสามารถทำงานคู่กับไอ้ไฟ AC/DC คู่กันเนี่ยอาจจะถึง 3,800 รอบได้นะ แต่ถ้าแดดมัน ไม่ค่อยมีก็คือช่วงเย็น 4 โมงเย็นเนี่ยแดดมันอาจจะอ่อนหน่อยนึง ก็เลยรอบมันอาจจะต่ำ 2,500 รอบนะฮะเราจะปรับ 2,600 2,700 2,800 3,000 รอบ แล้วด้วยแดดมันไม่ค่อยแรงก็รอบมันเลยไม่ค่อยขึ้น มีโหมดประหยัด 1 2 3 กด3ที่มันขึ้นไฟตัวนี้ พอขึ้นปุ๊บรอบไอตัวกล่อง control มันก็คำนวณละจะให้เราใช้ไฟประหยัดขนาดไหน มันจะเหลือเห็นแล้ว200 กว่าโวลต์เดี๋ยวเราจะมาดูแอมป์กัน กับดูวัตต์กัน ปุ๊บ เหลือ6ฮะ6ปุ๊บวัตต์เหลือ 1,300 ละ 1,200 1,100 ละฮะประหยัดแล้วฮะ แต่ถ้าเราเดี๋ยวมาดูไอ้แบบไม่ประหยัดกันนะ กด1 2 3ไฟหายแล้ว ดูวัตต์นะก็ดูรอบมันจะก็ขึ้นเลย